จักรวาล ดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลี้ลับ แม้ว่าเราจะมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าไปอย่างมากในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา แต่คำถามใหญ่หนึ่งคำถามที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนก็คือ จักรวาลมีขอบเขตหรือไม่ และถ้ามีอะไรอยู่ปลายขอบนั้น หรือบางทีจักรวาลของเราอาจไม่มีที่สิ้นสุดเป็นความกว้างใหญ่ไพศาลที่ไม่มีวันจบ วันนี้เราจะมาสำรวจปริศนาเกี่ยวกับขอบเขตของจักรวาล ไล่เรียงตั้งแต่สิ่งที่เรารู้ไปจนถึงสิ่งที่เราคาดการณ์ พร้อมทั้งแนวคิดใหม่ๆที่อาจเปิดโลกทัศน์ของคุณในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน จักรวาลที่สังเกตได้ มนุษย์มองเห็นจักรวาลได้แค่ไหน ก่อนที่เราจะพูดถึงขอบจักรวาล เราต้องเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่าจักรวาลที่สังเกตได้กันก่อน มันคือส่วนของจักรวาลที่เราสามารถมองเห็นหรือศึกษาผ่านเทคโนโลยีในปัจจุบัน เช่น กล้องโทรทรรศน์ฮับเบิล หรือกล้องวิทยุที่สามารถรับสัญญาณจากวัตถุที่อยู่ไกลโพ้น จักรวาลที่สังเกตได้มีรัศมีประมาณ 46.5 พันล้านปีแสง นั่นคือระยะทางที่แสงเดินทางมาถึงเราได้ตั้งแต่เริ่มต้นจักรวาลเมื่อ 13.8 พันล้านปีที่แล้ว แต่คุณอาจสงสัยว่าทำไมตัวเลขนี้ถึงใหญ่กว่าอายุของจักรวาล นั่นเป็นเพราะจักรวาลกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ลองนึกภาพลูกโป่งที่คุณเป่าลมเข้าไป กาแล็กซี่ทั้งหมดเป็นเหมือนจุดบนลูกโป่งนั้น เมื่อจักรวาลขยายตัวจุดเหล่านี้ก็จะเคลื่อนห่างจากกันไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันการขยายตัวนี้ทำให้วัตถุที่อยู่ไกลโพ้นเคลื่อนที่ออกไปเร็วขึ้น จนแสงจากวัตถุเหล่านั้นยังเดินทางมาไม่ถึงเรา คำว่าจักรวาลที่สังเกตได้จึงเป็นเพียงกรอบความรู้ที่จำกัดของเราในความเป็นจริงนอกเหนือจากจักรวาลที่เรามองเห็น อาจยังมีส่วนที่ซ่อนเร้นอยู่ ซึ่งเราอาจไม่มีวันมองเห็นเลยก็ได้ ขอบเขตของจักรวาลมีจริงหรือไม่ คำถามที่สำคัญคือจักรวาลมีขอบเขตหรือไม่ หลายทฤษฎีเสนอแนวคิดที่แตกต่างกันออกไป โดยเริ่มกันที่ 1. จักรวาลที่ไม่มีขอบเขต ทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากคือ จักรวาลอาจไม่มีขอบเขตในลักษณะที่เราจินตนาการ เช่น กำแพงหรือขอบที่หยุดทุกอย่างไว้ นักฟิสิกส์หลายคนเชื่อว่าจักรวาลอาจมีลักษณะโค้งเหมือนผิวของลูกบอล ถ้าคุณเดินทางไปในทิศทางเดียวกันเรื่อยๆ ในที่สุดคุณก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง 2. จักรวาลที่มีขอบเขต ในทางกลับกัน ทฤษฎีบางอย่างเสนอว่าจักรวาลอาจมีขอบเขตจริงๆ แต่ขอบเขตนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคาดคิด ขอบเขตของจักรวาลอาจเป็นพื้นที่ที่กฎฟิสิกส์ของเราใช้ไม่ได้ หรือเป็นจุดที่พลังงานและสสารสิ้นสุดลง ซึ่งนำไปสู่ความว่างเปล่า 3. การขยายตัวของจักรวาล อีกหนึ่งแนวคิดคือจักรวาลกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และขอบเขตของมันก็คือขีดจำกัดที่แสงหรือพลังงานยังเดินทางไปไม่ถึงในขณะนี้ ในอนาคตขอบเขตที่เราสามารถสังเกตได้อาจขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่อยู่นอกเหนือจากนั้นยังคงเป็นปริศนา สิ่งที่อยู่นอกขอบจักรวาลและความเป็นไปได้ที่น่าทึ่ง ถ้าจักรวาลมีขอบเขตจริง สิ่งที่อยู่นอกขอบนั้นอาจมีหลายความเป็นไปได้ดังนี้ 1. จักรวาลคู่ขนาน นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าขอบจักรวาลอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่จักรวาลอื่นที่ซ้อนทับอยู่ในมิติที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ ทฤษฎีนี้รู้จักกันในชื่อ Multiverse Theory หรือพหุจักรวาล ซึ่งเสนอว่าจักรวาลของเราอาจเป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลจำนวนมากที่มีอยู่ในระบบขนาดใหญ่ 2. มิติที่ไม่รู้จัก อีกหนึ่งความคิดที่น่าสนใจคือ ขอบเขตของจักรวาลอาจเป็นประตูสู่มิติอื่น มิติเหล่านี้อาจไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จัก เช่น มิติที่เวลาและอวกาศทำงานในรูปแบบที่แตกต่างจากที่เราคุ้นเคย 3. ความว่างเปล่า บางทฤษฎีเชื่อว่าสิ่งที่อยู่นอกจักรวาลคือความว่างเปล่าที่แท้จริง พื้นที่ที่ไม่มีสสาร ไม่มีพลังงาน และไม่มีเวลา เป็นสถานที่ที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรืออาจเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถอธิบายได้ในเชิงของฟิสิกส์ จักรวาลในอนาคต การขยายตัวและจุดจบ คำถามเกี่ยวกับขอบจักรวาลยังเกี่ยวข้องกับอนาคตของจักรวาลด้วย เรารู้ว่าจักรวาลกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว และการขยายตัวนี้ได้รับแรงผลักดันจากสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมืด แต่คำถามคือการขยายตัวนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อใด และถ้ามันสิ้นสุดลงจักรวาลจะเป็นอย่างไร 1. การล่มสลายของจักรวาลหรือ Big Crunch บางทฤษฎีเสนอว่าการขยายตัวของจักรวาลอาจหยุดลง และจักรวาลจะหดตัวกลับมาจนรวมตัวกันเป็นจุดเล็กๆ อีกครั้งหนึ่ง 2. การแยกตัวออกของจักรวาลหรือ Big Rip อีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าการขยายตัวของจักรวาลอาจเร่งเร็วขึ้นจนแรงโน้มถ่วงไม่สามารถต้านทานได้ กาแล็กซี ดาวเคราะห์ และอะตอมจะแตกตัวออกจากกันอย่างสิ้นเชิง 3. ความหนาวเย็นของจักรวาล ทฤษฎีนี้เชื่อว่าจักรวาลจะขยายตัวต่อไปเรื่อยๆ จนพลังงานในจักรวาลกระจายตัวอย่างเท่าเทียมและไม่เพียงพอที่จะสร้างปรากฏการณ์ใดๆได้อีก จักรวาลจะกลายเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายนี้ไม่ว่าจักรวาลจะมีขอบเขตหรือไม่ คำถามเกี่ยวกับปลายขอบของจักรวาลยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ บางทีคำตอบอาจอยู่ใกล้แค่เอื้อม หรือบางทีเราอาจไม่มีวันเข้าใจเลยก็ได้ แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าปลายขอบของจักรวาลคืออะไร คุณเชื่อในความไม่มีที่สิ้นสุด หรือคุณคิดว่าขอบของจักรวาลอาจนำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่และลึกลับเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ